Cold Chain Logistics นะครับเย็นทั่วไทยรายได้ทั่วถึงนี่ครับเป็นหนึ่งในนโยบายที่จะยกระดับเพิ่ม productivity ให้กับภาคการเกษตรนะครับยกระดับเพิ่ม productivity ให้กับภาคการบริการร้านอาหาร ตลาดขายส่งขายปลีกนะครับเป็นการยก productivity ขึ้นมาทั้ง supply chain เลยนะครับซึ่งก็ตรงกับที่อาจารย์ยศนันท์ได้พูดไว้นะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า Cold Chain Logistics เนี่ยมันมีแนวคิดมาจากไหนก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยท่านทราบหรือไม่ว่าเกษตรกรไทยเนี่ยสูญเสียสินค้าหรือสูญเสียรายได้จากการเน่าเสียเนี่ยระหว่างการขนส่งของเนี่ยกว่า สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เวลาเราปลูกอะไรออกมาโดยเฉพาะพืชที่มีมูลค่าสูงอย่างดอกไม้สมุนไพรสินค้าปศุสัตว์สินค้าประมงหรือแม้กระทั่งผลไม้ต่างๆเนี่ยถ้ามันไม่มีการขนส่งในห้องเย็นเนี่ยระหว่างทางมาเนี่ยมันเน่าเสียไประหว่างทางจำนวนมากทำให้ถ้าเรามีระบบ Cold Chain Logistics นะครับที่ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับเกษตรกรจะสามารถสร้างรายได้ boost ขึ้นมาจากเมื่อกี้ที่สูญเสียไป สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็สามารถได้ตรงนั้นกลับมาเป็นรายได้ได้เต็มๆนะครับสินค้ามูลค่าสูงต่างๆถูกส่งเข้ามาจากพื้นที่เกษตรกรเกษตรกรรมทั่วประเทศเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ๆหรือเตรียมออกไปส่งออกกลับเข้ามาอยู่บนเมนูในร้านอาหารบนห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับสามารถต่อยอดสร้างมูลค่ามหาศาลแล้วด้วยตัว cold chain เองเนี่ยก็สามารถสร้างงานด้วยตัวเองด้วยนะครับ cold chain logistics ก็คือพูดง่ายๆคือรถติดตู้เย็นหรือรถไฟติดตู้เย็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือการซ่อมบำรุงนะครับการซ่อมแซมการประกอบตู้เย็นการดูแลรักษาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถจ้างงานจ้างอาชีพที่คำนวณไว้คร่าวๆในประมาณ สามพัน กว่าตำแหน่งนะครับทีนี้จะต้องสร้างจากศูนย์เลยหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะตอนนี้ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมีระบบไปรษณีย์ซึ่งครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับเราแค่ต้องใช้ network เดิมยกระดับเขาขึ้นมาเพิ่ม option ให้ประชาชนได้เลือกเพิ่มบริการให้ประชาชนได้เลือกใช้นะครับคือตัว Cold Chain Logistics นอกจากจะส่งสินค้าธรรมดาแล้วยังสามารถส่งสินค้าตู้เย็นด้วยสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับไปรษณีย์ไทยให้สามารถแข่งขันให้กับแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆด้วยนะครับเราต่อยอดไปเรามีผ่านพรบรางไปพรบรางคือการทำ Open Access แปลว่าให้เอกชนเนี่ยสามารถมาเช่ารางของการรถไฟ run ได้ถ้าทำผสมควบคู่ไปกับตัว Cold Chain Logistics อีกนะเราอาจจะเห็นรถไฟตู้เย็นนะครับซึ่งส่งทุเรียนจากจันทบุรีส่งขึ้นไปตามรางไล่ขึ้นไปจนกระทั่งถึงเมืองจีนเลยก็ได้หรือว่าจะอาจจะเห็นสินค้าประมงจากภาคใต้ถูกจับขึ้นมาสดๆใหม่ๆเนี่ยวิ่งขึ้นมาจากภาคใต้ขึ้นมาถึงเมนูเหมือนที่เชียงใหม่ได้เลยประหนึ่งเหมือนจับขึ้นมาสดๆถูกไหมครับอย่างที่บอกสร้างมูลค่าให้ได้มหาศาลนะครับอีกอันนึงที่มันจะต่อยอดกันได้ก็คือแพลตฟอร์มของรัฐซึ่งจะเก็บค่า จี พี น้อยอันเนี้ยก็จะมาช่วยส่งเสริมกันพอเราจะพยายามทำแพลตฟอร์มเพราะว่าเราอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรงไม่ต้องจ่ายค่า จี พี จำนวนสูงใช่ไหมถ้าเรามีแพลตฟอร์มกลางซึ่งใช้ concept เดียวของไปรษณีย์ไทยนี่แหละแล้วมีบริการขนส่ง cold chain ได้ด้วยเนี่ยเกษตรกรผู้ผลิตผู้เลี้ยงสัตว์ก็สามารถนำสินค้าของตัวเองนะครับส่งไปถึงมือลูกค้าโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็ไม่โดนค่า จี พี จำนวนสูงด้วยเพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งใน concept ที่เราจะยกเครื่องประเทศไทยและเพื่อไทยทำได้แน่นอนครับ